สวัสดีค่ะ เรามารีวิวนะคะ ใบกวักมรกต ปลูกก็ง่ายค่ะ แค่เด็ดกิ่งแก่ๆเนี่ยค่ะ ไปชำนะคะรดน้ำเช้าเย็นก็ก็ โตขึ้นมาแล้ว อันนี้คือขึ้นมาใหม่นะคะ ยอดที่ขึ้นมาใหม่ แล้วก็นี่คือกิ่งนี้ก็ขึ้นมาใหม่ เล็กๆเนี่ยค่ะ กิ่งเนี้ย จุดของเขาที่น่าสนใจก็คือเรานับใบนะคะ ถ้าได้ยี่สิบเอ็ดใบก็จะมีโชคมีลาภนะคะ ของานขอเงินขอ โชคขอลาภอะค่ะ เขานิยม อขอหวยบางคนนะคะ แต่ไม่ให้งมงายนะ เราก็จะนับใบนะคะ เราดูซิว่ากิ่งนี้มีเท่าไหร่ที่ขึ้นมาใหม่ๆนะคะ นี่ยังไม่บานเต็มที่เลยนะคะ นะคะสองสี่หกแปดสิบ สิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบเอ็ด อ่าเรามาลุ้นกันว่าเขาจะให้โชคอะไร แต่รู้สึกว่า ดีนะคะ อันนี้ยังไม่บาน ถ้าครบยี่สิบเอ็ดใบเขาก็ให้โชคให้ลาภค่ะ เป็นไม้มงคล เลี้ยงก็ง่าย ดูแลก็ง่ายนะคะ ขอทุกท่านโชคดี เฮงๆรวยๆทุกประการค่ะ